โชคชะตาจะนำพาให้คุณและเขากลับมาเจอกันอีกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ อย่าไปจริงจัง อย่าไปซีเรียสกันมากเกินไปค่ะ ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะ เพราะว่าบีไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนค่ะ สี่ดาบ อัศวินถือดาบ เจ็ดดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมอย่างเดียวเลยค่ะ คือตอนนี้น่ะเหมือนตัวของคุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากพัก อยากหยุด อยากเอาตัวเองออกมาจากความวุ่นวาย ไม่อยากที่จะรับรู้อะไรแล้วในตอนนี้นะคะ เรียกว่าตัวของคุณเองนั้นก็เลือกที่จะลอยตัวอยู่เหนือปัญหาแล้วในตอนนี้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนตัวของคุณเองนะคะ ก็พยายามนะ พยายามที่จะแก้ไขปัญหา พยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่าง ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่คุณสามารถทำได้เลยในณเวลานี้ หรือในณเวลาที่ผ่านมา ทุกอย่างมันดูติดขัดนะคะ ทุกอย่างมันดูก้าวต่อไปไม่ได้จริงๆ ตัวของคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่า หรือว่าควรที่จะพอจริงๆ แล้วในตอนนี้น่ะ จากอัศวินถือดาบที่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนตัวของคุณเองอยากวางนะ แต่ว่าใจอะค่ะยังสู้อยู่ คุณก็อาจที่จะเตรียมเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ บางสิ่งบางอย่างกับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ก็พักใจนะคะ สักช่วงหนึ่ง หยุดพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยลุกขึ้นมา เหมือนในตอนนี้ตัวของคุณเองเนี่ยค่ะ กำลังคิดแบบนี้อยู่นะ กำลังมองนะคะ อนาคตของตัวเองอะค่ะ ในอีกมุมนึงอยู่ เพราะคุณรู้สึกว่าการทำแบบเดิมอะ มันไม่มีอะไรดีขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนวิธี ก็ต้องเปลี่ยนแผนการ นี่คือพลังงานของคุณ อ่า มาดูพลังงานของเขานะ ห้าดาบ ราชาถือถ้วย สี่ถ้วย พลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย พลังงานของเขาอะค่ะ เขาดูเป็นคนที่อบอุ่น ดูเป็นคนที่ใจดี ดูเป็นคนที่ใจเย็น ดูเป็นคนที่เรื่อยๆนะคะในชีวิตอะ ใช้ชีวิตในทุกๆวันเรียกว่าพยายามที่จะมีแต่ความสุข พยายามทำให้คนรอบตัวของเขามีความสุขนะคะ แต่ดูเหมือนชีวิตของเขาในช่วงระยะเวลา สี่ เดือน ห้า เดือน สี่ สัปดาห์ ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมา มันดูเหมือนมีบางอย่างค่ะ ที่ทำให้ตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่า ทำไมชีวิตมันถึงได้เศร้าขนาดนี้ ทำไมชีวิตมันถึงรู้สึกว่ามันมืดมนขนาดนี้ เพราะตัวของเขาเองที่ผ่านมาเขาพยายามที่จะทำให้ทุกคนรอบตัวมีความสุขนะคะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าสิ่งนี้ค่ะ มันกลายเป็นประเด็น นั่นคือการที่ตัวของเขาเองดูแลทุกคน เทคแคร์ทุกคน ใส่ใจทุกคน จนตัวของคุณเองบางครั้งมีความรู้สึกน้อยใจ มีความรู้สึกไม่พอใจ แล้วมันก็กลายเป็นประเด็นในการทะเลาะกัน จนสุดท้ายอะค่ะ ก่อนที่จะมีการแยกกันเนี่ย ก็รู้สึกว่าเราควรที่จะพอแค่นี้หรือเปล่า เพราะเราไม่สามารถที่จะไว้ใจกัน ไม่สามารถที่จะเชื่อใจกัน หรือไม่สามารถที่จะทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันเดินกันไปอย่างราบรื่นได้นะคะ ก็ตัดสินใจเดินออกมาจากกัน แต่บีมองว่าเป็นการเดินออกมาจากกันด้วยความเข้าใจ เพราะถ้าดูในฝั่งของคุณเนี่ย เหมือนคุณเองก็ยังรับรู้ข่าวคราวของเขาอยู่ ในฝั่งของเขาเองก็ยังคงมีพลังงานของคนที่ก็ไม่ได้ต้องการที่จะสูญเสียกันไปจริงๆ แต่จากสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ก็มองกันแล้วว่าเราอาจจะต้องหยุดกันแค่ตรงนี้นะคะ นี่คือพลังงานที่ขึ้นมาในฝั่งของเขา แล้วก็เรื่องราวรวมๆที่ออกมาจากหน้าไพ่นะ อ่ะ มาตอบคำถามกันนะคะว่าโชคชะตาจะนำพาให้คุณและเขากลับมาเจอกันอีกไหมราชาถือเหรียญนะ The Empress นะคะ หนึ่งดาบ แปดดาบ The Devil โอเค จะได้กลับมาหากันนั้นเนี่ย Temperance นะคะ พอบีอะมองว่า เหมือน เหมือนตอนที่จบกันไปอะอย่างที่บีพูดไปแล้วว่ามันเป็นการจบกันด้วยความเข้าใจ เป็นการแยกออกจากกันด้วยความเข้าใจว่าในณเวลานี้เราไม่เหมาะที่จะเดินในความสัมพันธ์คู่กัน แต่ลึกๆในใจอะค่ะ ยังคงมีความห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่ แล้วตามไพ่ที่ออกมานะคะ ก็ยังคงเป็นพลังงานที่ยังมีเรื่องราวต่างๆ ที่จะดึงให้คุณและเขาได้กลับมาเจอกัน ไม่ว่าการกลับมาเจอกันนั้นจะทำให้คุณทั้งสองคนได้คบกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับตอนที่กลับมาเจอกันนะ เพราะว่าราชาถือเหรียญนะคะ ต่อด้วยแปดดาบ ไพ่สองใบนี้ออกมาต่อกันในลักษณะแบบนี้ แล้วแปดดาบใบนี้เป็นแปดดาบในด้านที่มองเห็นทางออก มีข้อตกลงนะคะ มีจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกัน สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุยกันแล้วเข้าใจกันได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็สามารถกลับมาเป็นคู่รักกันได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วที่สำคัญเลยยังคงมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ยังคงมีบุญและกรรมที่ยังสัมพันธ์กันอยู่นะคะ แล้วระยะเวลาที่จะได้มีการวนกลับมาเจอกันนะคะ ก็ หนึ่งสัปดาห์ แปดสัปดาห์ หนึ่งเดือนนะคะ สามเดือน แต่เลขแปดเนี่ยบีก็อยากให้ระยะเวลาแปดเดือนเหมือนกันนะ ก็เอาไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ซึ่งระยะเวลานั้นเป็น เวลาที่คร่าวๆที่ออกมาจากไพ่เท่านั้นนะ บางคนอาจจะเร็ว บางคนอาจจะช้า แต่ถ้าพลังงานของคุณตรง คุณและเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ พอดูเราเนี่ยเหมือนทั้งคู่นะคะ ยังคงมีความรู้สึกว่า ถ้าเราพร้อม เราก็อยากที่จะลองดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราพร้อม เราก็อยากที่จะหันหน้ามาหากันอีกสักครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็ยังคงนึกถึงกันอยู่อะ ยังคงมองเห็นชีวิตของกันและกันด้วยถ้าตามไพ่นะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ โชคชะตาจะนำพาให้คุณและเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ อ่ะ มาดูพี่ Oracle นิดนึงค่ะ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ อ่า จะเห็นว่าจากไพ่ที่ออกมาทั้งหมดนะคะ ในส่วนของทาโร่และออราเคิลเขาไปในทางเดียวกัน คือความสัมพันธ์นี้บางคู่บางคนนะเป็นคู่ชีวิตกันไปแล้ว อยู่กันมานานแล้วค่ะ แต่แค่มีความรู้สึกว่าเราไม่หวานกันเหมือนเดิม เราไม่เข้าใจกันเหมือนเดิม มันขาดการเติมเต็มนะคะ รู้สึกอยากจะแยกกันออกไปใช้ชีวิต ก็ได้มีการตกลงในการแยกกัน อืม แต่อันที่จริงแล้วอะค่ะ ลึกๆแล้วเนี่ย ยังคงจับมือกันอยู่นะ แล้วจาก Oracle ที่ออกมานะคะ ก็ต้องย้ำแหละว่า คุณและเขานะคะ โชคชะตาจะนำพาให้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วโชคชะตาก็จะทำให้คุณทั้งสองคนได้รักกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณและเขายังต้องการ เพราะคุณทั้งสองคนมีพลังงานของการเป็นของขวัญของกันและกันนะ แล้วก็มีไพ่ของการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นจะต้องได้เจอสถานการณ์ของการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในอนาคตค่ะ แล้วไพ่ที่เป็นวงจรความรักอ่ะ ก็ยังขึ้นมาชัดเจนนะคะว่า ทุกๆอย่างยังคงเป็นความทรงจำระหว่างคุณและก็เขา อ่ะ ใต้สำรับ อ่า ใต้สำรับก็ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขามันยังไม่ได้สิ้นสุดแค่ตรงนี้ เรื่องราวระหว่างคุณของระหว่างคุณกับเขาไม่ได้สิ้นสุดและก็จบที่ตรงนี้ ยังมีโอกาสในวันข้างหน้าด้วยกัน ถ้ายังต้องการที่จะเป็นกันและกันอยู่ ยังต้องการที่จะเป็นเป็นคู่ของกันและกันอยู่ ยังไงก็ยังมีโอกาส แต่ที่แน่ๆเลยในณเวลานี้เนี่ย เหมือนมันมีสิ่งที่คุณทั้งสองคนรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ กลัว แล้วก็กังวล กลัวว่ากลับมาจะเป็นเหมือนเดิม กลัวว่ากลับมาจะไม่สามารถที่จะดีขึ้นกว่าเดิมได้ กลัวว่ากลับมาจะทำให้ทุกอย่างมันดูยิ่งแย่ลงไปหรือเปล่านะคะ ยังดูไม่มีความพร้อมในการกลับมา แต่มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คนทั้งสองคนได้กลับมาเจอกันค่ะอ่ะมาดูพี่นางฟ้านะ To love ใช่ค่ะ พลังงานนี้น่ะ เป็นพลังงานของรักแท้นะ เพราะการที่คุณรักเขานะคะ เดินมาในเส้นทางความรักเนี่ย ในช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งรักกันมาก เข้าใจกันมาก ทุกอย่างพยายามที่จะเรียนรู้ปรับตัว แต่พอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งอยู่กันมาเป็นสิบปีนะคะ พอตามไพ่เนี่ยระยะเวลาความสัมพันธ์ค่อนข้างนาน มันทำให้รู้สึกเหมือนบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รักกันแล้วหรือเปล่า เราอาจจะไม่รู้สึกกันเหมือนเดิมแล้วไหม หรือว่ามันอาจจะมีบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปนะคะ ก็เลยได้เกิดเหตุการณ์ที่แยกกันขึ้นมา แต่พี่นางฟ้าก็ย้ำว่าคุณและเขาน่ะมีพลังงานของการเป็นคู่ที่มีศีลเสมอกันอยู่ แล้วก็จะกลับมาเป็นรักที่แท้จริงของกันและกัน เร็วๆนี้นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณทั้งสองคนจะได้มีการพูดคุยกัน จะได้มีการปรับความเข้าใจกันแน่นอน แล้วก็จะได้มีช่วงเวลาดีๆ ที่เติมเต็มความสุขในหัวใจให้คุณและก็เขาด้วยนะคะ แรงดึงดูดของคุณและก็เขาที่มีให้กันน่ะ มันยังไม่ได้หมดไปนะ แต่เพียงแค่มันรอเวลาเท่านั้น มาดูไพ่ราศีนะคะ วันที่วันเกิดนะคะ มาดูซิว่าได้อะไรบ้าง คนที่เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สอง คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ราศีมังกร หรือคนที่เกิดวันที่ สิบ นะคะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็มี ห้าสิบหก ห้าสิบสาม ห้าสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบสี่ สิบห้า และ สามสิบเอ็ด นะคะ โอเคค่ะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ